ไม่มีนอกบท พาวเวลล์ยืนยันคำพูดเดิมในรายงานต่อรัฐสภา ธนาคารนิวยอร์กคอมมูนิตี้แบงก์คอร์ปได้รับเงินเพิ่มทุนกว่าพันล้านดอลลาร์ แหล่งข่าวเผยสหรัฐขอพันธมิตรบีบบริษัทจีนเพิ่ม สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ You Need to Know เรื่องคุณรู้ก่อนเริ่มลงทุนประจำวันที่ 7 มีนาคมพบผมณัฐวัชระเมธีวรนันท์จากทีมกลยุทธ์การลงทุนบลจ. Eastspring ประเทศไทยครับก็มาอัปเดตข่าวประจำวันกันเช่นเคยนะครับผมสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับตลาดก็พอจะปรับตัวฟื้นตัวขึ้นมาได้บ้างนะครับหลังจากที่ตัวของรายงาน ตัวของคุณพาเวลนะครับผู้ว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยนะครับก็มีการรายงานสถานะนะครับแล้วก็ภาวะ เกี่ยวกับนโยบายการเงินนะครับให้กับตัวของรัฐสภาสหรัฐนะครับซึ่งก็ ตัวของตลาดเนี่ยก็เพิ่งเทขายทำกำไรเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะครับก็กันไว้ก่อนนะเผื่อพาเวลมีการแถลงอะไรที่มันผิดแปลกออกไปจากปกติสุดท้ายก็ไม่มีครับคุณพาเวลเนี่ยก็พูดไปในทิศทางเดิมนะก็ทำให้ตลาดเนี่ยฟื้นตัวกลับมาได้บ้างเล็กน้อยในวันนี้นะครับในขณะที่ฝั่งของจีนก็เช่นเดียวกันนะครับผมก็มีตัวของการประชุม NPC นะฮะแล้วก็มีการกำหนดนะครับในส่วนของเป้า GDP ออกมานะฮะแล้วก็ดูเหมือนตลาดเนี่ยนะครับฝรั่งเนี่ยนะฮะจะ ออกความเห็นในเชิงไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่กับเป้าหมาย GDP 5% นะครับแล้วก็พูดประมาณว่าเอ้ยเนี่ยไม่เห็นมีตัวของนโยบายต่างๆเลยว่าจะทำอะไรยังไงต่อนะครับก็ผ่านมาอีกวันหนึ่งนะทางรัฐบาลเหมือนเขาก็จะอ่านข่าวอยู่นะแล้วรัฐบาลเขาก็พยายามที่จะบอกมาปกป้องนะฮะว่าจริงๆ GDP 5% เนี่ยนะฮะใครบอกว่ามันไม่ดีนะครับเพราะว่าเขาตัวของรัฐบาลเนี่ยเขาพูดมา2อย่างครับหนึ่งก็คือปกติแล้วนะครับ จีนเนี่ยไม่เคยตั้ง GDP เท่าปีก่อนเลยปกติจะน้อยลงตลอดนะเพราะว่า GDP จีนเนี่ยด้วยความที่ประเทศเขาใหญ่ถูกไหมฮะเพราะนั้น GDP ในแต่ละปีเนี่ยพอใหญ่ด้วยฐานมันสูงด้วยนะครับแต่ละปีเขาจะตั้ง GDP ให้น้อยลงทีละนิดทีละนิดทีละนิดอย่างแบบ6แบบ7 6 7 7 6.5 6 5.5 เขาจะไล่ลงมาเรื่อยๆเมื่อเนี่ยปีนี้ตั้งเท่ากับปีที่แล้วนี่ถือว่า aggressive แล้วนะไม่ได้ conservative นะเขาพูดมาหนึ่งเรื่องและอีกเรื่องนึงที่เขาพูดก็คือไหนดูซิใครบอก 5% น้อยไปนะไปดู survey มาเลยนะฮะ แบบทางรัฐบาลจีนเขาก็พูดว่าผลการสำรวจนักวิเคราะห์เนี่ยนะครับก็ไม่เห็นมีใครบอกนะว่าจะได้ถึง 5% นะก่อนที่จะมีการประชุม NPC ทุกคนก็บอกว่าโอ้ยตั้งเป้า 4% 4.5% ก็หรูแล้วเขาตั้ง 5% นี่คือสูงกว่าเฉลี่ยนักวิเคราะห์อีกแต่ทำไมออกมาแล้วนักวิเคราะห์นะครับ พูดไปเสียแล้วกันว่า 5% น้อยไปนะครับเขาก็ defend มาประมาณนี้นะซึ่งก็ผมดูแล้วก็ตลกดีนะจริงๆที่ตลกคือนักวิเคราะห์นะคือยูบอกก่อน นะว่าก่อนจะมีการประชุมว่าเฮ้ย GDP จีนเนี่ยเป้าปีนี้ไม่เกิน 4.5% สุดท้ายออกมา 5 แต่ตลาดหุ้นตกอยู่ไปพูดว่าเฮ้ยโอ้5น้อยไปนะครับอยู่พูดหลังจากที่ตลาดหุ้นตกหรือเปล่านะครับแต่จริงๆแล้วสิ่งหนึ่งที่ถ้าถาม Eastspring เนี่ยนะครับเรามองว่าสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลจีนอยากจะพูดน้อยไปหน่อยนะครับก็คือเอ๊ะการที่จะได้ 5% จะทำอะไรนะฮะผมจะมีนโยบายอะไรยังไงบ้างนะครับซึ่งจริงๆการประชุมยังเหลืออีกนะฮะยังเหลืออีกหลายวันนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังมีเวลานะครับให้รัฐบาลเขาได้พูดอีกนะครับผมแล้วก็ว่านี้ไม่ค่อยมีประเด็นเท่าไหร่ก็เดี๋ยวให้รัฐบาลเขาค่อยๆปล่อยออกมานั่นแหละนะครับก็ไปดูตลาดกันนะครับ S&P 500 ครับก็ปิดปรับตัวบวกขึ้นไป 0.51% นะครับดาวโจนส์บวก 0.2% นะครับ NASDAQ เนี่ยบวกไป 0.58% นะครับของตัวของยุโรปนะครับก็ทรงๆนะครับ Stoxx 600นะครับปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.39% นะฮะ CAC 40 ของฝรั่งเศสเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.28% นะครับ DAX ของเยอรมันก็เพิ่มขึ้นมา 0.16% นะครับทางฝั่งของเอเชียเราก็ค่อนข้างจะนิ่งๆครับนิกเอ225ก็แฟลตอีกแล้วนะครับ CSI 300นะครับติดลบลงไปเล็กน้อย 0.4% นะครับแล้วก็หังเส็งนะครับแล้วก็ได้บวกแล้วหลังจากที่เมื่อวานนะฝรั่งบอกกลัวกันเลยนะกลัวกันจังนะก็วันนี้กลับมาฟื้นตัวขึ้นมาได้แล้วนะครับหังเส็งก็บวกขึ้นมา 1.7% นะครับเซ็นเซ็กของอินเดียก็บวกขึ้นมา 0.55% นะเซ็นบ้านเราก็บวก 0.83% นะครับอินโดนะ JCI ก็บวกขึ้นมา 1.1% แล้วก็เวียดนามนะลบไปเล็กน้อย 0.7% นะครับ ตัวของราคาทองคำนะครับปิดที่ 2,154 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เหลือเพิ่มมา 0.6% นะครับ WTI น้ำมันดิบปิดที่ 79 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเพิ่มขึ้นมา 1.1% นะครับตัวของพันธบัตร2ปีนะครับปิดที่ 4.5% นะครับหรือว่า flat นะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงแล้วก็พันธบัตร10 ปีนะครับปิดที่ 4.11% หรือว่าลดลงไป4 basis point นะครับก็ทั้งตลาดหุ้นสหรัฐครับฟื้นตัวขึ้นมาได้แล้วก็ตัวของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยนะก็ ตัว spread เนี่ยก็ย่อลงนะครับผมหรือว่าหลังจากที่ ทุกท่านไปฟังคุณพาเวลแล้วนะฮะก็คิดแล้วว่าก็คงไม่มีอะไรก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมนะฮะพันธบัตรก็เลยปรับตัวขึ้นได้นะตัวของตลาดหุ้นสหรัฐก็ปรับขึ้นมาเล็กน้อยนะครับส่วนตัวเลขเศรษฐกิจนะครับไม่ค่อยมีอะไรนะครับมีตัวเลขตัวอัตราการพวกตำแหน่งงานนะครับที่ประกาศออกมานะครับก็จะมีตัวของ JOLTS นะครับ JOLTS เนี่ยนะครับที่ประกาศออกมาก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับเยอะกว่าที่คาดเล็กน้อยแล้วก็มีตัวของ ตัว payroll นะครับของอีกเจ้าหนึ่งนะเจ้าดังๆเนี่ยจะชื่อ Non Farm Payroll นะครับแต่ว่าเมื่อคืนนี้จะมีอีกเจ้าหนึ่งครับชื่อ ADP นะก็ ADP Payroll ก็เป็นตัวจริงที่รองลงมาก็ออกมาก็ยังคงร้อนแรงอยู่นะครับออกมา 140,000 นะครับตลาดก็คาดไว้น้อยกว่านิดหน่อยนะครับผมก็ตัวเลขภาคแรงงานสหรัฐประกาศออกมาเมื่อคืนนี้นะครับสองตัวเลขก็อยู่ในทรงเดิมนะครับก็คือยังแข็งแรงนะฮะไม่ได้มากกว่าเดิมจนแบบจนเวอร์วังนะแล้วก็ไม่ได้หดตัวมากกว่าเดิมนะก็อยู่ในภาพที่แข็งแรงอยู่นะครับมาดูข่าวประจำวันกันนะครับ สำหรับข่าวแรกนะครับก็ถึงเวลาที่คุณพาวเวลนะครับจะได้แถลงนะครับรายงานให้กับรัฐสภานะว่าสภาวะการเงินนโยบายการเงินเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับสุดท้ายแล้วก็ไม่มีเซอร์ไพรส์ครับไม่มีนอกบทแล้วก็พูดเหมือนเดิมเลยนะฮะก็คือพูดไปในโทนประมาณว่าโอเคเราคิดว่าดอกเบี้ยเนี่ยถึงจุดสูงสุดแล้วนะครับผมแต่ว่านะเรายังระมัดระวังอยู่นะครับเราไม่รีบที่จะลดดอกเบี้ยถ้าถามวันนี้จะลดเลยไหมคำตอบก็คือไม่นะครับผมคงใช้เวลาสักระยะหนึ่งขอดูเวลาไปก่อนนะครับจนกว่าจะมั่นใจได้ว่าเงินเฟ้อมันจบแล้วนะครับแล้วเศรษฐกิจช่วงนี้ก็ดีมากด้วยนะครับผมก็ถ้าทุกอย่างจบแล้วนะครับก็จะปรับลดดอกเบี้ยลงมาให้นะครับนี่ก็จะเป็นสิ่งที่ทางคุณพาเวลเขารายงานต่อรัฐสภาก็แทบจะเหมือนก๊อปปี้จากของเดิมมาแปะนะครับมันก็เลย ไม่ได้มีอะไรที่น่าตื่นเต้นไปมากนักนะตลาดก็เรียกว่าผ่อนคลายมากขึ้นแล้วกันนะครับว่าโอเคถ้าบอกก็พูดบอกว่าดอกเบี้ยไม่ลดเนี่ยนะครับมันเหมือนเดิมแหละรู้อยู่แล้วนะทำใจไว้แล้วนะตลาด ลดการคาดการณ์มาไว้อยู่แล้วนะครับว่าดอกเบี้ยจะไม่ได้ลดเร็วๆนะครับก็ไม่ได้พูดว่าจะ คงดอกเบี้ยหรือขึ้นดอกเบี้ยต่อหรือคงไปจนสิ้นปีอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยไฮไลท์ก็ยังเป็นเหมือน message ที่บอกนะครับว่าแกยังคงพูดอยู่นะว่าเดี๋ยวแกจะลดดอกเบี้ยนะแต่แค่ไม่ใช่เร็วๆนี้ไม่ใช่ช่วงนี้ ก็ถือว่ายังดีฮะก็ตราบใดก็ตามที่แกไม่พูดว่าจะลดดอกเบี้ยปีหน้าเนี่ยนะครับตลาดก็คงไม่ได้กังวลอะไรนะครับ โอเคครับก็ไปดูข่าวถัดไปนะครับผมก็ถ้าหลายๆท่านติดตามรายการเรามานะฮะจะมีของสักเดือนที่แล้วนะครับที่มันมีประเด็นเหมือนกันนั่นคือตัวของธนาคารเนี่ยแหละฮะที่ชื่อว่า New York Community Bancorp นะครับที่เขาประกาศงบไตรมาส 4 มาแล้วเขาไปตั้งสำรองเยอะมากเลยนะครับแล้วประเด็นคือตัว New York Community Bancorp เนี่ยเป็นธนาคารขนาดกลางขนาดเล็กนะครับที่ปล่อยกู้ให้กับพวกที่มันเป็นอสังหา Service Apartment นะครับพวกสินเชื่อให้กับอสังหาเชิงพาณิชย์หน่อยออกไปในเชิงพาณิชย์นะครับแล้วพอเขาตั้งสำรองสูงเนี่ยนะครับก็เป็นที่กังวลก็เอ๊ะแบบนี้สุขภาพของสหรัฐจริงๆเนี่ยนะครับมันจะมีสัญญาณหรือมีปัญหาอะไรหรือเปล่าในภาคที่มันเป็นภาค ตัวอสังหาเพื่อการพาณิชย์นะครับผมก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาแล้วทุกก็แอบกังวลกันแล้วเราก็โอ้โหตัวตอนนั้นเนี่ยหุ้นธนาคารโดนขายไปวัน2วันนะครับสุดท้ายแล้วเรื่องนี้ก็เงียบไปครับแล้วก็เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะก็ตัวของธนาคารนิวยอร์ก Community Bancorp เนี่ยนะครับก็ได้รับการเพิ่มเงินทุนเข้าไปนะครับกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ก็เป็นอันจบครับว่าไอ้ธนาคารที่คุณกังวลกันว่าภาคอสังหาจะเป็นอะไรยังไงไหมนะฮะก็เพิ่มทุนไปแล้วตัวธนาคารเองก็ไม่น่ามีปัญหานะครับผมแล้วก็ในแง่ของธนาคารเองจบไปนะครับไม่ได้มีปัญหาจะมีล้มละลายจะไปเป็นแบบว่า SVB Bank อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะตัดประเด็นนี้ไปกับอีกประเด็นหนึ่งที่ตลาดให้ความสนใจคือคนที่มาเพิ่มทุนครับปรากฏว่าคนที่มาเพิ่มทุนเนี่ยไม่ใช่ใครอื่นนะครับเป็นคนที่คุ้นเคยกันนะเป็นคุณสตีเฟนมานูชินนะครับซึ่งเป็นอดีตนะครับตัวของ เลขาธิการกระทรวงการคลังเนี่ยแหละนะฮะของสหรัฐเนี่ยดังเลยฮะก็อ๋อ มาเพิ่มทุนให้นะครับแกเป็นอันนี้ก็จะเป็นบริษัทเริ่มร่วมทุนส่วนตัวของแกนะแกไม่ได้เพิ่มในฐานะตำแหน่ง ตัวที่แกไม่ได้เพิ่มในฐานะตัวแทนรัฐบาลแต่ว่าเป็นเงินทุนของบริษัทส่วนตัวเข้ามาเพิ่มนะครับซึ่งก็ด้วยความที่เป็นอดีตรัฐมนตรีกระทรวงการคลังถูกไหมครับเพราะนั้นก็เป็นที่ น่าเชื่อถือแหละนะสำหรับตลาดว่าแบงค์เนี้ยมันต้องมีอนาคตอยู่นะครับตัวของกลุ่มอสังหาเพื่อการพาณิชย์มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นขนาดมานูชินยังมาเติมเงินเลยนะครับผมมันก็เป็นอันหนึ่งที่ช่วยผ่อนคลายนะครับกลุ่มของพวกธนาคารขนาดกลางขนาดเล็กให้กับตลาดนะครับก็เป็นอันจบไปนะครับซึ่งจริงๆเรื่องมันเงียบไปแล้วนะฮะในหลายๆเดือนที่ผ่านมาเพราะว่ามันมีปัญหาแบงก์เดียวและแบงก์อื่นเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเฟดก็ออกมาพูดเลยนะครับพวกกรรมการเฟดก็บอกว่าเฮ้ยถ้ามีปัญหาไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเฟดช่วยนะครับเฟดก็จะมีพวก ตัว short term lending program ถูกไหมฮะถ้าเกิดหลายๆท่านเคยได้ยินกันก็จะเป็นโครงการที่เงินทุนนะถ้าแบงก์ขนาดเล็กขาดเงินเนี่ยมายืมตรงนี้ก่อนได้เฟดให้เป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับว่าเพื่อป้องกันไม่ให้ธนาคารขนาดเล็กเนี่ยมันล้มเป็นปัญหาแล้วเดี๋ยวจะมีปัญหาเชิงระบบนะครับอ่ะก็เป็นอันจบไปนะครับ ข่าวสุดท้ายประจำวันนี้นะครับผมก็มีแหล่งข่าวเปิดเผยออกมาครับว่าทางรัฐบาลของคุณไบเดนนะครับพยายามที่จะขอพันธมิตรนะให้ คว่ำบาตรนะครับตัวของบริษัทชิปจีนเพิ่มนะครับโดยที่ในรายชื่อบริษัทก็จะมีอย่างว่า ASML นะครับหรือว่าบริษัทพวกชิป chemical ในญี่ปุ่นนะครับหรือว่าบริษัทชิปในบริษัททำเครื่องมือเครื่องยนต์ผลิตชิปในเยอรมันอะไรพวกนี้นะครับผมก็ทางรัฐบาลของคุณไบเดนเนี่ยนะครับก็แอบไปถามเบื้องหลังว่าเฮ้ยช่วยแบนบริษัทจีนเพิ่มได้ไหมนะครับก็สิ่งที่คุณไบเดนเขาเรียกร้องในข้อเสนอล่าสุดเนี่ยคือมันจะมีบางบริษัทจีนครับที่แอบซื้อพวกชิปหรือว่าเครื่องผลิตชิปล็อตหลังๆก่อนที่นะคุณไบเดนเขาจะแบนเพราะตอนถ้าจำกันได้ตอนที่เขาจะแบนเนี่ยคุณไบเดนไม่ได้ปุ๊บพับแล้วแบนเลยแต่ว่าแกประกาศล่วงหน้าว่าเนี่ยเดี๋ยวจะแบนนะแล้วให้เวลาประมาณหลายเดือนเลยนะครับในแบบบริษัทจีนอยากจะซื้อก็ซื้อไปก่อนแบบว่าเราประนีประนอมให้คือเราประกาศล่วงหน้าว่าจะแบนไม่ให้ขายชิปให้กับบริษัทจีนแต่บอกล่วงหน้าปั๊บก็ปรากฏบริษัทจีนก็เหมาไปซื้อเป็นยาวเลยนะครับนี้คุณไบเดนก็มาขอว่าเฮ้ยนั้นช่วยหยุด service ได้ไหมช่วยหยุดบริการหยุดซ่อมหยุดให้คำแนะนำกับบริษัทจีนที่มาซื้อช่วงหลังๆเนี่ยแหละพวกนี้เนี่ยมันจงใจนี่หว่านะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมแต่ก็บริษัทต่างๆก็ยังคง ยังไม่ได้ตอบรับนะครับว่าโอเคจะเห็นด้วยเห็นงามกับทางของคุณไบเดนนะครับผมซึ่งก็แน่นอนฮะว่ามันเป็นอย่างที่เราพูดมาเป๊ะเลยฮะอย่างที่เกิดหลายๆท่านตาม Eastspring เรามาเนี่ยเราจะพูดไว้เสมอว่าคุณไบเดนไม่ได้ชอบจีนไปมากกว่าทรัมป์นะครับเพียงแต่บทสัมภาษณ์ต่างๆที่มันออกมาตามหน้าสื่อเนี่ยมันจะดูดีมากกว่าที่ทรัมป์พูดแค่นั้นเองแต่ว่าการกระทำคุณไบเดนเนี่ยนะครับไม่ได้ favor จีนนะครับและอีกอันหนึ่งที่ Eastspring เราพูดมาโดยตลอดคือถ้าเราไปดูพวกผลโพลหรือว่าบทสัมภาษณ์บทสำรวจต่างๆนะครับที่ไปถามประชาชนสหรัฐครับ มันบอกอยู่แล้วนะครับมันเป็นตัวที่บอกเสมอนะว่าประชาชนสหรัฐลึกๆแล้วเขาไม่ได้ชอบจีนครับแล้วก็เขาเป็นคนสหรัฐเป็นคนที่ค่อนข้างจะเหยียดชาตินิดหนึ่งนะไม่ชอบจีนเลยนะฮะก็พอเหยียดชาติแบบนี้นะครับเบื้องลึกนะคือเวลาสัมภาษณ์เนี่ยอาจจะไม่ได้พูดตรงๆแต่ว่าถ้าไปทำบทสำรวจเนี่ยชัดเจนนะไม่ชอบนะครับพอไม่ชอบปั๊บนักการเมืองก็รู้ครับแล้วก็นักการเมืองก็จะพยายามทำนโยบายอะไรต่างๆที่มันแบบที่มันไปทะเลาะกับต่างชาติครับคนสหรัฐชอบนะเขาคนเหยียดชาติเขาชอบนะว่าทำอะไรให้ power สหรัฐดีๆเหยียดชาติคนอื่นไปตีคนอื่นชอบมากตีรัสเซียตีจีนเนี่ยชอบสุดๆนะครับเพราะนั้นไบเดนแน่นอนฮะหนึ่งในกลยุทธ์หาเสียงเขาก็ต้องหาทางทะเลาะกับจีนแล้วฮะมันก็เป็นค่อนข้างจะเป็นเกมการเมืองนะครับเพราะนั้นหลายๆชาติเนี่ยพวกชาติพันธมิตรครับอย่าง ASML นะครับหรือว่าญี่ปุ่นอะไรพวกนี้นะครับพวกนี้ก็เป็นชาติพันธมิตรเขาก็รู้เลยฮะว่าพวกนี้มันเป็นเกมการเมืองเขาก็ต้องคิดดีๆแหละว่าเฮ้ยถ้าเขาจะคว่ำบาตรอะไรเพิ่มเติมเนี่ยมันเหมาะสมไหมนะฮะมันเป็นการ ป้องกันการก๊อปปี้ลอกเลียนแบบของจีนจริงหรือไม่หรือว่าเป็นแค่การหาเสียงทางการเมืองนะครับเพราะนั้นก็อย่างที่แหล่งข่าวเปิดเผยออกมาก็คือทั้ง ASML ASML ของเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วก็ผู้บริษัทจีนบริษัทเยอรมันทุกคนเบื้องต้นบอกปฏิเสธก่อนบอกขอศึกษาดูก่อนนะว่า มันเห็นควรจริงไหมมันสมควรจริงไหมเพราะวันนี้นะครับเขาก็ไม่ได้ขายชิปไม่ได้ขายอุปกรณ์ให้จีนอยู่แล้วนะครับเพียงแต่เขา service ลูกค้าเดิมนะครับมันก็เป็นแค่แบบว่า service หลังการขายธรรมดานี่แหละนะครับมันเหมาะสมไหมที่จะต้องทำเพิ่มเติมอย่างที่รัฐบาลคุณไบเดนเขาขอมานะครับก็อันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรครับถ้าเกิดในแง่ของ implication ของ Eastspring เราคือเรามองว่าในกลุ่มอุตสาหกรรม tech อ่ะมันไม่น่าจะลบไปมากกว่าเดิมครับแต่ว่าสิ่งที่มันจะมาแล้วก็สิ่งเป็นสิ่งที่เราพูดมาตลอดก็คือเกี่ยวกับความขัดแย้งทางการเมืองครับก็จะเป็น sentiment ที่ไม่ดีเท่าไหร่ในเชิง sentiment แล้วมันจะเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆนะไปจนถึงช่วงของการเลือกตั้งนะครับผมก็อาจจะเป็น sentiment ก่อกวนตลาดบ้างเรื่อยๆครับผมแต่สุดท้ายแล้วมันก็ดูแยกกันครับ ถ้าเศรษฐกิจของจีนในประเทศของเขาดีขึ้นเนี่ยพวกนี้ก็ไม่มีประเด็นหรอกฮะสหรัฐก็เหมือนกันฮะสหรัฐเขาเศรษฐกิจเขาดีตัวเลขผลประกอบการดีบริษัทพวก ตัวของกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยนะครับพวกนี้มันเติบโตจากความต้องการ AI ซึ่งมันมาจาก global ครับมันไม่ได้ไปพึ่งว่าจีนจะดีจะอะไรพวกนี้นะครับทุกอย่างมันแยกกันในแง่ของ fundamental แต่พวกนี้มันจะกระเทือนในแง่ของ sentiment ซะมากกว่านะครับผมก็จริงๆพอมันกระเทือนทาง sentiment เนี่ยมันก็ทำให้ตลาดผันผวนครับแต่ว่าถ้ามันไม่ได้กระเทือนในแง่ของ fundamental หรือพื้นฐานแล้วเนี่ยนะครับเพราะนั้นแล้วนะฮะจะเป็นโอกาสให้กับนักลงทุนอย่างเราเนี่ยได้เข้าไปซื้อซะมากกว่าถ้าไอ้พวกเนี้ยนะครับแบนชิปบองชิปมือชิปแล้วมันทำให้ตลาดเนี่ยมันผันผวนในช่วงข้างหน้านะครับก็เป็นโอกาสในการสะสมซะมากกว่าครับก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับข่าวประจำวันนี้นะครับผมก็น่าจะครบถ้วนนะฮะผมก็ คงสิ่งที่ต้องติดตามต่อก็จะเป็นพวกตัวเลขแรงงานครับก็จะมีประกาศออกมาเรื่อยๆสัปดาห์นี้นะคุณพาเวลพูดไปแล้วมันจบไปแล้วนะครับก็ตลาดไม่น่ามีอะไรแล้วก็ไปดูกันที่ตัวเลขแรงงานของจริงที่จะประกาศออกมานะส่วนของจีนก็เช่นเคยครับตัว NPC ยังไม่จบนะแล้วก็เรามาดูกันว่าจีนจะมีนโยบายอะไรที่มันชัดเจนตื่นเต้นนะครับเพราะถ้าย้อนกลับไปปีที่แล้วเนี่ยพวก NPC นะหรือการประชุมพรรคคอมมิวนิสต์ตอนปลายปีเนี่ยนะ ไฮไลท์คือ การประชุมพรรคคอมมิวนิสต์นะครับกรรมการพรรคคอมมิวนิสต์ช่วงประมาณไตรมาสที่3นะครับตอนนั้นเนี่ยพอจีนแกอยากให้เศรษฐกิจมาแกพูดชัดเลยว่าจะทำ1 2 3 4แบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะพอให้รายละเอียดเยอะปั๊บตลาด happy ครับทุกคนชอบว่าโอ้โหมันมีรายละเอียดรู้เลยว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างไร NBC รอบนี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวดูกันว่าจีนจะรู้ทันไหมว่าตลาดอยากได้รายละเอียดพูดให้มันเป๊ะๆนิดนึงว่าจะทำนี่นี่1 2 3 4นะครับผมก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไปในช่วงวัน2วันข้างหน้านี้นะครับก็วันนี้น่าจะครบถ้วนผมและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ